รักษา รักษา รักษากวางรักษากวาง รักษากวาง
ศัตรูดีโอ้ความสุขนั้นรออยู่ที่นี่ เสียงหัวเราะที่แสนเพลิดเพลิน
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่เกม Roblox นะครับ กับ อัปเดตใหม่ของก็คืนนะครับ 99 Night at the Forest ซึ่งวันนี้ เราก็จะมาช่วยกวางนะครับ ซึ่ง เป็น อีเวนต์ใหม่เนาะ Injured Deer ก็คือ กวางบาดเจ็บเนาะแล้วก็มีบางอย่างข้างนอกนั่นก็คือ ค้างคาวเนาะ ใช่ไหมอยู่ในถ้ำอ่ะตัวใหม่เนาะ ก็เนี่ยในหนึ่งวันอ่ะ มันก็จะมีตัวใหม่มา ซึ่ง มีคำอธิบายว่า มันยังแข็งแกร่ง พอที่จะทำร้ายที่ทำให้กวางบาดเจ็บได้ คุณจะแข็งแกร่งพอที่จะเอาชีวิตรอดได้ไหม ได้อยู่แล้ว กวางเรายังผ่านไม่ได้ นกยังผ่านไอ้นกฮูกเรายังผ่านมาได้ แพะเรายังผ่านมาได้ แล้ว ไอ้ค้างคาวเนี่ยมันจะเหลืออะไร ซึ่งก็ สิ่งที่เราจะมาก็คือ เราอาจจะได้เข้าไปในถ้ำของเจ้าค้างคาวก็ได้ นะ เสื้ออัปเดตก็ตี 1:30เนาะ ยังไม่ได้รอ เดี๋ยวเราจะไปเรื่องอัปเดตกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนกับช่องเราด้วยนะครับ ไปกันดีกว่า มาครับกับคลาสเอเลี่ยน ซึ่งผมก็ไม่ได้มาอัดเกมนี้นาน อยู่นะ แล้วก็ไม่ได้เล่นเกมนี้นาน จะตัดสองต้นอะแต่มันตัดไม่ได้ ตัดสองต้นแต่ตัดไม่ได้ อะไรวะ มีฐานนู้นมีฐานนู้นเอ้ย อ๋อกวางกวางใช่กวาง ซึ่งวิธีการทำ quest เนี่ยผมก็ไปดู ตาม YouTube มาแล้วเนาะซึ่ง เราต้องใช้ bandage สองอันมั้ง2อันเนี่ยสองอัน ไปดูก่อนไปดูกวางก่อน คือนอนตั้งแต่ตอนที่เรายังไม่ทำเลย เนี่ยเราต้องรักษาตรงขาตรงเขากวางเนาะ แล้วก็เราต้องให้อาหารเขา ให้อาหารเขาปุ๊บ เราก็จะต้อง เหมือนปกป้องเขาก็คือปกป้องจากหมาป่าอัลฟาสี่ตัวหรือเปล่า แล้วก็ห้าตัวแหละ แล้วเราก็ต้องเอานี่ไปให้เขา ก็คือเป็นขนของเจ้า ของค้างคาวแหละซึ่งมันก็อยู่ตาม แบบที่ผมต้องเดินไปก็คือตรงนู้นแหละตามรอยเท้าของมันแหละ มึงว่าเราก็มาทำพวกภารกิจอันนี้ก่อน ชื่อภารกิจอีกเป็น ทำแคมป์ไฟให้เราอัพแบบ เร็ว4เร็ว5ก่อน แล้วเรา ก็จะ ได้ไป อันนี้แหละ ไปช่วยเจ้ากวางอย่างจัง เพื่อจะมาได้มาดูคัสซีสุด เจ๋ง ซึ่งเราต้องใช้เหมือนเป็นอาหารเท่าไหร่ไม่รู้กี่อันแต่เยอะอยู่นะ แต่ถ้าเป็นแบบพวก แบบแครอทอะพอหาได้อยู่ แต่ต้องใช้เยอะประมาณ20อันมั้ง ปลูกเบอร์รี่เอาเราให้อาหารของเบอร์รี่มา ว่า Keep plant seed over all over ไอหมาป่านี่กัดจัง เดี๋ยวกวางก็จะนอนตรงนี้เนาะนอนแน่นิ่ง ค่อนข้างสงสารกวางนะมันอยู่ของมันดีๆ คือไงแบบเจ้าเป็นเจ้าถิ่นอยู่ดีๆในป่า อ๋อคืนโดนลากคอเฉย คือแบบตอนเนี้ยมีสัตว์ประหลาดอยู่ 3-4 ตัวละเพราะตัวที่4ก็คือเจ้าขาคาเลยแหละ ส่วน ใครแข็งแกร่งสุดนั่นก็คือ ผู้เล่น เรานี่แหละ ผู้เล่นเราแข็งแกร่งสุดละ เพราะไม่มีใครสามารถ ทำอะไรเราได้ ถ้าเราแบบ มีฝีมือแล้วเล่นมาหลายร้อยวัน มีเสียงกวางด้วยเหรอ เดี๋ยวผมเห็น เสียงอะไรอะ แล้วเมื่อกี้ผมเห็นเหมือนตา ตัวอะไรนะ เจอมันละ มาแต่ปลา เอาด้วยกันไหมกินไหม น้ำยาพ่นปากอะ พ่นปากไหม ได้นะทำกวางเรา กวางก็อยู่ของมันดีๆ ไปตบเขาเฉย ไปบูลลี่เขาทำไมว่าเขาเป็นน้องใหม่นะเว้ย ให้เกียรติกันบ้าง นะ อยู่เป็นร้อยกว่าวันนะ เขาไม่ได้ทำอะไรเขาเลย ก็แค่จี่ไฟใส่เขานิดหน่อยอ่ะ ก็แค่จี่ไฟใส่เขานิดหน่อยนะ เขาไม่ได้อะไรมาก ผมว่าเก็บดอกไม้ไปเรื่อยๆเก็บ ไปหมด เก็บไปหมด โถแล้วถ้ำมันเล็กมากเลยนะ ถ้ามันจะอยู่ลึกในใต้ดินนะ หิวแล้วเหรอ ยังไม่ได้หาพวก นี่เลย เขาก็ตาย ลดเสียงอ่ะ เสียงดังเลย ที่ได้ละ อะไรละ ลดหน่อยก็ได้ ได้เนื้ออะไรไหมล่ะ มากินพลังชีวิตก่อน เอาถ่านไปให้กวางไหม บ้าละ ถ่านไม่ให้กวาง ไม่โดนนะ มันชอบกระโดดตอนที่ผมยิงโดน ให้มันคนจะโดน ยิงหมาป่าไหม ไม่ได้เลย ทำไม ตานี้ผมได้แต่เกลือวะ วิ กูได้แต่เกลือ เกลือแล้ว กินไปเรื่อยๆกินไป ต้องโหไม่ต้องหาของ ดรอปสักที กลับบ้านเร็วเลยกลับบ้านเร็ว อย่างน้อยเราได้กระเป๋ามาก็ดีนะ ที่กระเป๋าที่ถุง โอ้ย สวยก่อนมืดอ่ะ ดีนะยังไม่มืด เมื่อกี้ถ้ามืดตอนที่เรา ให้ของพอดีเนี่ย จะโคตรแย่
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
อ๋อเรานี้เป็นแพ้ สุดกว่าก็นอนแน่นิ่งนะ ก็เกียร์ได้สักที ได้ดูไปลงเวลาได้ ไป ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เอาป่ามาไม้ลากคอหน่อย เอาวางนี้ล่อให้เหล็กล่อให้ วางล่อไว้ทำไมไม่รู้ เจ้าปีศาจ มันอยู่ข้างแต่ข้างในวะ มันอยู่แต่ข้างในถ้ำมันกลัว เอ้น่ะ เจ้าค้างคาว เก็บเนี่ยเก็บเหล็ก กบวะ เอากบมา กบมาแล้วอบเลยอะ กบมากบมา ปืน เอามาทำไมวะเนี่ย มีเลกันอยู่แล้วไม่เป็นไร ถ้าเจออะไรเฟิลค่อยทำคอมโบปืนโหด คอมโบแบบยิงแบบโหดอ่ะ วางตรงนี้ไหม เปิดกล่องมา พอไม่มีกวาง ขออนุญาต น้ำ คอแห้ง คอแห้งมาก ไม่ได้กินน้ำคอแห้งมาก โอ้มา ฟาร์มหนัง ได้แล้ว ไม่ใช่กินสิกด F ไม่ใช่กด E ไปกด E ซะละ ไปกด E ไปกด E ทำไมวะ เปิดกล่องเงินครับ จะได้แล้ว เรื่อง เอาไปใส่ Steal Brainrot ไหม ไปอยู่ Steal Brainrot ไป ว่าเอาถ่านมาดีกว่า ไปใส่แคม เอาไปใส่แคมป์ไฟนะ เอาไปอยู่ Steal Brainrot ซีไม่ใช่มาอยู่ก็คืน ตกปลาหน้าตาคล้ายๆกัน แต่เรามาอยู่แบบนี้ ลัทธิมาบุกลัทธิมาบุกลัทธิมาบุกเหอะมาไม่กลัว หนัดกวางกินกลัวนอนล้มอยู่ไม่ใช่เราไม่ได้ฆ่า เราหวังดีกับมัน หวังดีที่การยิงไฟใส่หน้า ยกสิเมาส์เป็นไรเนี่ย เมาส์อะไร เนื้อนี้มาย่าง เดี๋ยวครับอันนี้ว่ะ ทำอาหาร ยังไม่ได้อะไรยังไม่ได้นี่เลยแบนเดจ นี่คืออะไร อยู่นี่เนี่ย ผมยังไม่ได้ปลูกเหรอ โอ้ยเมื่อไหร่จะ แบนเดจ หาไม่เจอขายังตกอยู่เลย ไปหาหมาป่าดีกว่าไปช่วยเด็ก ไปช่วยเด็ก Get some help โอ้โห กู get some help กู get some help ซะ โอ้นึกว่าหมาป่าอัลฟา ทำไมไม่เจอของดีๆวันที่สี่ วันที่เกลือ ไม่เจอเป็นเดียวเป็นเดทเลยแล้วเราก็ แทนที่จะเดินไปนี้ เรารู้นะครับว่ากวางจะมา ทั้งที่ยังนอน ชักกระตุกเลย โบรเคน เก็บไม่ได้อะ โบรเคนเดีย เลอร์ ไม่มีตึง ตึงตึงเลยเหรอ เอาเฮ้ยรีไวจัง โกกิซัมเฮลไปซะ มันยาบ้วนปากนะ น้ำยาบ้วนปากใส่กวางหน่อย น้ำยาบ้วนปากใส่กวางหน่อย นี่แหละเนี่ย ชุ่มคอ แต่บ้วนออกมาไม่ได้ เพราะยังนอนสลบ เป็นน้ำมาคาปากไปซะน้ำยาบ้วนปาก อยู่ตรงนี้แล้ว เอ้า เฮ้ยไม่ โอ้ย ไปก่อนเลย คนที่ห้า คนเสกของมา เออ น้ำยาบ้วนปากไปนะ โกโกโก มีกบแถวนี้มั้ย ดูกลางอยู่ตรงนี้ กาก ไม่มีหอกดรอปเลยเหรอ จะได้ ชีวิตไม่หมุนหมุนหมุน 1 3 4 5 6 7 งานแปะกุญแจเนาะแต่เราไม่ทำหรอกภารกิจนะเราเคยทำมาแล้ว ไม่รู้ว่าเราเคยอัดให้ ผู้ชมได้ดูหรือเปล่านะ คลิปนี้จะสั้นเนาะ เพราะว่าตอนนี้มันเริ่มดึกแล้ว ผมจะไปนอนละ มานี่ช่วยเอง รอนี่ไอ ลองกลับมาเล่นก่อน ไม่ได้เล่นนานแบบนี้ ไม่ได้นานมากนะ ถือว่านานอยู่ ไมโครเวฟ เมทัลทีท ครับอะไรมันเนื้อเรื่องอะไร แพะใช่แพะ เนี่ย แรมเฮสวูกิดอัพ กวางก็ยังนอน เอาลืมมันนี้ไปให้ ลืมสนิทได้ไงวะ แต่เราก็บอกว่าจะไปให้ ครับ นี่ก่อน เอาอันนี้ต่อ แล้ว คนนั้นนะขายเฟอร์นิเจอร์ จะมาไหม วันนี้มาไหม ขายเฟอร์นิเจอร์ ทำภารกิจหน่อย ไม่มีเสียงมาไม่มา เอาเนื้อพวกนี้นะ ผมไม่เอาเนื้อจากตรงแคมป์ผม เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ มันบวกเยอะ จะทำสตู2อันเลยนะ โอ้โหอะไรวะ 4อันมา
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
กวางก็ยังคงนอนเจ็บอยู่ รักษารักษา รักษากวางรักษากวาง รักษากวางรักษากวาง รักษากวาง นี่เป็นลูกโป่งได้นะ ถือว่าดีแล้วกระต่ายมาได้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 ไง การถือเนื้อก่อนตายนะ เท้าตายไป เออนี่ลูกปกนี่ลูกปกได้ละ เรียงลูกปกใหม่ เรียงลงไปเรียง เนี่ย แบบกำลังถือเนี่ยคน ถือได้แล้วลูกปก วันที่นี้เรา ปิดคลิปเลยไหม เราปิดคลิปเลยดีกว่า ก่อนไว้กันหน่อย โอ้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็พอแค่นี้ เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายเจอกันกับ EP 2ของการช่วยเหลือกวางนะครับ เราจะมาช่วยเหลือกวางจริงๆจังและอันนี้คือ เข้ามาดูในกิจกรรมก่อนเนาะ ก็บ๊ายบายนะครับ ไปแล้วไปแล้ว
สตูดิโอความสุขนั้นรออยู่ที่นี่ เสียงหัวเราะที่แสนเพลิดเพลินใจเธอร้องยินดี